สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทางช่องพหัส channel ครับ มื้อนี้ครับ วันที่ สิบห้ามกราคม สองห้าหกแปด ครับผมเนาะ หลังจากมื้อเช้านี้ครับผมเนาะ เดินทางไปเลี้ยงปูตามาครับผม หัวหมูสองหัวครับ แล้วก็ไก่สามตัวนะครับผมเนาะ กะเลี้ยงปูตาประจำหมู่บ้านครับผม คลิปนี้ครับ จะมีแนวทางมาแบ่งปัน เอฟ ซี ทางช่องครับผมเนาะ เป็นเลขความฝันผมนะครับ เมื่อคืนนี้ครับผม ผมฝันได้ตัวแดงจึ้งคืนครับผมเนาะสามตัวตรงๆครับผมเมื่อคืนครับ นี่ครับผม ตอนนี้กามา จุดธูปครับผมไหว้กลางแจ้งนะครับ ผลไม้เก้าอย่างครับผมเนาะ นี่ครับ เมื่อก่อนนี้ครับผมอาจารย์หน่อยเพิ่นบอกแม่ครับผมเนาะจุดธูปกลางแจ้งครับ หันหน้าไปทางทิศตะวันออกนะครับผมเนาะผลไม้เก้าอย่างครับ ถ้าทำเสร็จแล้วนะครับ ห้ามนำผลไม้เข้าบ้านนะครับผมเนาะ จุดธูปกลางแจ้งขอโชคขอลาภครับผม นี่ครับ ธูปสามสิบหกดอกนะครับ นี่ครับผมเนาะ ผมจุดธูปแล้วครับผม ก็มีแม่ครับผมเนาะหรือว่าเจ๊แดงครับผม แล้วก็เดินสกาวแล้วก็แม่น้องคำแพงนะครับ นี่ครับผม เมื่อคืนนี้ครับผม ผมฝันว่าครับผมเมื่อคืนนี้ครับ ผมได้ไปทำบุญครับผมเนาะที่วัดป่าพุทธรักษาครับผมเมื่อคืนนี้ครับผมเนาะผู้คนเยอะมากครับผม ผู้คนเยอะมากนะครับ เมื่อคืนครับผมเนาะ แล้วก็มีคล้ายๆครับผมเนาะคล้ายๆมีงานใหญ่นะครับ เมื่อคืนครับผมผู้คนเยอะมากครับผม แล้วก็ ปูครับผมเนาะปู่อยู่ที่วัดป่าพุทธรักษาครับผม กะ งานมากครับผม พระหัตถ์ เดี๋ยวปู่เขียนเลขให้เด้องวดนี้ไปหาซื้อเอาเด้อครับผมเนาะ ปู่บอกมาครับผม สองศูนย์สี่นะครับ เขียนใส่ กระดาษครับผมเนาะตัวแดงจึ้งครึ่งครับผม เขียนใส่กระดาษ แล้วก็มายัดใส่มือผมครับผมเมื่อคืนนี้ครับผมเนาะในความฝันครับ สองศูนย์สี่นะครับ เอฟ ซี ทางช่องนะครับนี่ครับผมเนาะ จุดธูปกลางแจ้งนะครับ หันหน้าครับผมเนาะไปทางทิศตะวันออกนะครับผมนี่ครับเมื่อก่อนนี้ครับผม ผมไม่รู้จักนะครับเพราะว่ากะ มี อาจารย์หน่อยครับผมเนาะถ้าใครจำได้นะครับ อาจารย์หน่อยครับผมเนาะบอกให้ผมทำนะครับทำแบบนี้ เปิดดวง เปิดโชค เปิดลาภครับผมเนาะนี่ครับ ตอนนี้ผมกะจุดแล้วครับผม ก็มี แม่ครับผมแม่น้องคำแพงเดินสกาวแล้วก็ นี่ครับ แฟนเดินสกาวนะครับ นี่ครับ
ว่าจาใดที่บ่ อันได้ล่วงเกินเนาะค่ะเนาะ
จุดธูปกลางแจ้งครับผมเนาะ
คุณพ่อคุณแม่
สาธุเด้อ นี่ครับผม ทำก่อนเช่นนะครับทำก่อนเที่ยงครับผมเนาะหันหน้าไปทาง
ทำแล้วเฮงทำแล้วปัง
ทิศตะวันออกนะครับผม นี่ครับ คลิปนี้ก็ มีแนวทางมาแบ่งปัน เอฟ ซี ทางช่องเป็นเลขความฝันผมนะครับ นี่ครับย้ำกับ เอฟ ซี ทางช่องครับผมเนาะเมื่อคืนนี้ครับผม ผมฝันว่า ได้เดินทางไปทำบุญที่วัดป่าพุทธรักษา มีคนเยอะมากครับผมเมื่อคืนนี้ครับผม แล้วกับปูครับผมเนาะอยู่ที่วัดป่าครับผมพยังมาหาผมครับพระหัตถ์ เอาไปเลยครับผมเนาะ เพิ่นเขียนใส่กระดาษครับผมเนาะใส่ฝ่ามือให้ผมครับผม เขียนใส่กระดาษตัวแดงจึ้งครึ่งครับผมเนาะแล้วก็ยัดใส่มือผมครับ ปู่วัดป่าพุทธรักษานะครับ สองศูนย์สี่นะครับ เมื่อคืนนี่เดือนสกาวฝันได้ สองศูนย์สี่แมนเมื่อคืนนี่
เอาเจ๊เดือนปันบอกมาขึ้นเนี่ย
บ่
ผมฝันเมื่อคืนนะดอน
อ๋อประหัดปันบอก
ครับผมแมน
สองศูนย์สี่บอก
แมนครับสองศูนย์สี่
หัดปันในสองศูนย์สี่พี่น้อง ผ่านมาพอดีเลย
เมื่อคืนนี่
เปิด
ไอ้แม่
เปิดเปิด
เมื่อคืนฝันว่าผู้น้องเขียนให้ไหมเมื่อคืนนี่ไหม
โอ้ย ผมนะจังได
โอ้เป็นยังเหรอครับ
เนาะ
เมื่อคืนนี่ ฝันว่าผู้น้องเขียนเขียนเขียนเลขให้ไหม
โอ้ย มุ้ย
หมาน้อย
จับแม่เนี่ยน
เมื่อคืนนี่
ว่ามันแตกระบ่
ผู้น้องเขียนกระดาษเขียนใส่มือให้เลยก็ตัวแดงจึ้งครึ่งไหมสามตัวไหมสองศูนย์สี่
บอก
สองศูนย์สี่นั่น
ไทยคนนั้น
สองศูนย์สี่
ที่มาหัดฟันมาขึ้นเนี่ยบอก
แม่นครับผมเมื่อคืนครับ
อืม
เมื่อคืนนี่ ฝันว่าได้ไปทำบุญที่วัดป่าพุทธรักษามันเท่าเลยล่ะแล้วก็คนเยอะมากเลย แล้วก็ปูน้องไหมย่างมาหาผมแล้วก็เขียนใส่กระดาษมาให้ผมตัวแดงจึงครึ่งสองศูนย์สี่เมื่อคืนนี่
สองศูนย์สี่บางหันสองศูนย์เก้า มันจะสี่สองศูนย์สี่งามเด้เนาะ
จักแล้วเนาะ
ครับงามอยู่เด้สองศูนย์สี่ก็
มีความฝันเนาะ สองศูนย์สี่ครับผม
ผมมัน
เอฟ ซี ทางช่องครับผมเนาะ
ของเพื่อนเจ็ดศูนย์สี่
แมนบ่ อ๋อ สองศูนย์สี่เนี่ย
ฝันแตังวดก่อน จุด เด้เนาะ ทูบก็ได้สี่ศูนย์ห้า
อืมสี่ศูนย์ห้าจุดทูบนะ
เจ็ดศูนย์สี่บอกครับฝัน
แมนของเพื่อนเจ็ด
มันของแพงเจ็ดศูนย์สี่ของผมได้สองศูนย์สี่
เจ็ดศูนย์สี่กับสองศูนย์สี่
เมื่อคืนนี่นะผู้น้องแม่อันผมไปเมื่อคืนทำบุญนะ
เราวันนี้จุดทูบได้ตัวไหนครับ สี่ศูนย์ห้าโอ้มีศูนย์ศูนย์นั่น
ในความฝันนะ ไปทำบุญวัดป่าพุทธรักษาคนบักหลายเลยเมื่อคืนนี่แล้วก็ปูน้องยางมาหา พระหัตถ์นี่อย่าลืมเด้อเอากระดาษเขียนใส่ฝ่ามือมาให้แม่กระดาษเขียนใส่ตรงแดงมาให้แล้วก็ยัดใส่ฝ่ามือให้ สองศูนย์สี่เมื่อคืนนี่ นี่ครับผม
เอาเทื่อมีโศกมีลาภน้ำกัน
แม่นครับ สองศูนย์สี่ครับผมเนาะ
มีโศกมีลาภน้ำกันมักจะซื้อ
มื้อเช้านี่ก็ไปอ่า ไหว้ครับผมเนาะทำบุญไหว้ดอนปูตาครับผมมื้อเช้านี้ก็ เลี้ยงปูตาครับผมเนาะประจำหมู่บ้านนะครับเมื่อเช้านี้ครับผม
ลงคลิปไปแล้วเนาะ
แม่นครับ
ลงคลิปไปแล้วฝากติดตามมื้อเช้าดอลลาร์บ่ไป
ลงคลิปไปแล้ว
ไอ
แปดแปดสามเมื่อเช้านี้ได้ครับผมเนาะแปดแปดสามนะครับ
ยูทูบ เลยบ่ได้
แต่ว่า
ซึ่งไปส่งยูทูบมา
ความฝันผมกะสองศูนย์สี่นะครับ
ครับ
สองศูนย์สี่
พหัสฝันสองศูนย์สี่นะครับผม
แมนสองศูนย์สี่
โอเคครับ
ซื้อเอาหลายๆหลดงวดนี้
อาเสียเดือน
ไม่น้องคำแพงได้เจ็ดศูนย์สี่
ทำที่ยังครับตอน
เพื่อนอัน
จุดธูปกลางแจ้งผลไม้เก้าอย่างนี่ครับผมเนาะนี่
จุดธูปกลางแจ้ง
แม่คำแพงฝันว่าเลขร้อยมาก
ครับผม นี่ครับ
ขอขมากรรม
นี่ครับ
นะคะที่เขาไปขอไว้ตรงใดนั่นล่ะเขากะ
เปิดดวงเปิดโชคเปิดลาภนี่แหละหลังปีใหม่ครับผมเนาะนี่ครับ
เขากะขอขมาไว้ในมือนี้เป็นทีเดียวสินะ
จุดธูปกลางแจ้งครับสามสิบหกดอกนะครับผมเนาะถ้าได้จุดแล้วครับผมเนาะก็อย่านำนะครับผลไม้เข้าบ้านนะครับผมเนาะนี่ครับ
จุดธูปอยู่รอเลขธูปกัน
อย่าทำครับผมไม่ใช่ครับอย่านำผลไม้เข้าบ้านนะครับผมนี่ครับ แจกจ่ายให้คนอื่นนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเราค่อยมาเบิ่งคลิปหน้าเลขธูปค่ะท่านผู้ชม
นี่ครับ
เลขพหัสคนฝันสองสี่ศูนย์
สองศูนย์สี่สองศูนย์สี่
สองศูนย์สี่เอาครับครับ
พนผู้ปูอันนา เข็นไห่ผู้น้องเข็นไห่
ค่ะ ค่ะ
สองศูนย์สี่
เอาปัญหาเพิ่นให้โศกเนาะค่ะท่านผู้ชมลองจัดเบิ่ง
มันขึ้นนี่ นี่ครับ
สองศูนย์สี่
สองศูนย์สี่เด้อครับผม เอฟ ซี ทางช่องครับผมเนาะเดี๋ยวผม
เขามาเบิ่งตัวเลขอีกคลิปหนะ
ขึ้นหน้าจอให้ครับผมสองศูนย์สี่นะครับ
สำหรับคลิปนี้ ขอตัวลาเรื่องเท่านี้
เลขความฝัน เดี๋ยวครับผมเนาะ ให้มันน้องแค่แม่กันให้ดีกว่าครับผม ผมจุดธูปได้สี่ศูนย์ห้านะครับสี่ศูนย์ห้า จุดธูปได้สี่ศูนย์ห้า เลขความฝัน
ว่า
ฝันว่าปูหน่องแม่ไปทำบุญเมื่อคืนนี่วัดป่าพุทธรักษาเมื่อคืนนี่แมนคนบักหลายเลยเมื่อคืนนี่ แล้วก็ปูหน่องยังมาหาพระหัตถ์ ปูเขียนเลขให้อย่าลืมเด้อครับผมเนาะเขียนแล้วก็มาใส่ฝ่ามือให้ เขียนกระดาษน้อยๆมาให้สองศูนย์สี่
สองศูนย์สี่คือตรงกันแท้
แมนครับผม สองศูนย์สี่
เออศูนย์สี่
นี่ครับผมเนาะเลขธูปครับสี่ศูนย์ห้านะครับ นี่ครับผม
ที่พหัสฝันว่าไปทำบุญวัดป่าพุทธรักษา
ไม่ต้องความแพงได้เท่าไหร่ได้เจ็ดศูนย์สี่
แม่นเจ็ดศูนย์สี่
อ๋อ นี่นะครับผมเนาะกะ
เจ็ดศูนย์สี่ตรงกับอันแม่ว่าตรงกับเลขเพิ่นบวงสรวงวัดอันป่าหนองแค่นี่นะ
อยู่ใส่ อ๋อตัวใด
งานใหญ่นะ อ่าสี่เจ็ดศูนย์
สี่เจ็ดศูนย์
แม่น ยังว่าเอ้าคือตรงกันแท้
อืมครับผม เดี๋ยวขึ้นหน้าจอครับผมเนาะเลขความฝันครับ
หลังจากที่เลี้ยงปูมาแล้วเนาะ
เลขความฝันนะครับกับคือว่าเป็นแค่แนวทางครับผมเนาะนี่ครับผมกะมาเราแจ้งต่อ เอฟ ซี ทางช่องครับผมเนาะ กะสุดท้ายนี้ครับก็ขออวยพรให้ เอฟ ซี ทางช่องที่เบิ่งคลิปนี้ครับ เดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยเด้อสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเงินทองครับผมเนาะถ้าชอบฝากกดติดตามให้แน่ครับผมกดไลค์กดแชร์นะครับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ